นี้ผมอยู่ที่มูลที่การกุศลอุบลราชธานีหรือที่เรียกกันว่าจีตำเกาะ วันนี้ท่านเป็นวันก่อนที่จะเปิดป่าช้าก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านจะมีงาน มหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่ 4 ของ มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตำเกาะเนาะ ก็จะเริ่มพรุ่งนี้วันนี้ท่านก็ มีแขกเรือต่างๆนะมาจากศาลเจ้าต่างๆมาจากมูลนิธิ ในทั่วประเทศไทยแล้วก็รวมทั้งมาเลเซียด้วย มูลนิธิเราจะเรียกว่าเกาะเกาะหนึ่งก็ประมาณ จริงๆแล้วคำว่าเกาะหรือเก๋อนี่แปลว่าพาวิเลียนหรือศาลา ก็อย่างเนี้ยก็เป็นศาลาหนึ่งก็คือประมาณมูลนิธิหนึ่งในแต่ละจังหวัดนะก็จะมาส่งตัวแทนมาตอนนี้ตัวแทนแต่ละจังหวัดท่านก็กำลังทรงเจ้าอยู่ฮะ ท่านก็จะทรงเจ้ารับคำบัญชาจาก เทพเสร็จแล้วก็จะให้เทพ ที่ทรงเจ้าผ่านไม้กีเนี่ย ประทับยันทรงยันให้ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนฮะมาศาลเจ้าทุกครั้งเราก็จะไหว้ศาลฟ้าดินก่อนตรงนี้ท่านไหว้ศาลฟ้าดินตรงนี้เลยฮะ ทีตี แปะบ่อ เทียน ถีฝูงู ฮะจริงศาลท่านอยู่ข้างบนนะฮะแต่ท่านตั้งโต๊ะสักการะบูชาไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้ท่านก็ กำลัง ทรงเจ้าผ่านไม้กี ฮะ ก็จะมีบัญชามาจากเจ้า หลังจาก เสร็จการบัญชาแล้วท่านก็จะประทับยันให้นะฮะจะคือที่ฮู จะใช้ในการป้องกัน มาเยอะฮะอันนี้จากพิษณุโลกฮะ จีเสียเกาะ ตรงนี้ท่านก็ อันนี้จากจี้กงอุบล ตอนนี้ท่านก็หลังจาก เขียนบัญชาแล้วท่านก็จะมาประทับที่ยัน ก็หรือที่เราเรียกกันว่าฮู โอ้เยอะแยะฮะ ส่วนคณะนี้มาจากมาเลเซีย เชียร์บนเกาะ เชียร์ยางเกาะ เกาะก็คือเป็นภาษาแต้จิ๋วในภาษาจีนกลางจะเรียกว่าเก๋อ เกาะเก๋อก็แปลว่าศาลา ฝรั่งเรียกว่า pavilion ฮะนี่ท่านก็กำลัง มีบัญชาผ่านไม้กี เสร็จแล้วก็จะมีคนคอยอ่าน แล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็ค่อยมา อ่านเอาใจความทั้งหมด ก็ นานๆครั้งฮะที่จะได้เจอการทรงเจ้าผ่านไม้กี หลายๆหลายๆโต๊ะ หลายๆ ของมูลนิธิ คือในภาษาจีนท่านเรียกเกาะ ก็คือศาลาถ้าแปลว่าเกาะนี่แปลว่าศาลาฮะ นี่ก็อีกที่หนึ่ง อันนี้เสร็จแล้ว ข้างในนั้นอีกโอ้เยอะแยะจริงๆฮะ ตอนนี้ท่านก็หลังจาก ทรงเจ้า เอาบัญชาเสร็จก็ ทรงประทับ ให้ยันให้ฮูฮะ ก็มากัน ประมาณ10 กว่าเกาะ ก็ตรงนี้เป็น จากมาเลเซียฮะ งูท่านสีเขียว ก็จะมี2 คนทรง เมื่อกี้แค่เขียนเป็นตัวอักษรแล้วก็มีคนคอยอ่าน งูท่านสวยฮะ อันนี้คืองูของท่านก็ เป็นสีเขียว ที่เกาะอะไร ที่เกาะ
จือยังเกอ
จือยังเกอ โกโจ
โกโจ
โกโจมาเลเซีย มาเลเซีย โอเค ครับก็มาจากโกโจมาเลเซียฮะ ชียังเกาะ อันนี้ เป็นของ จีจำเกาะเอง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมคุณหญิง
เสียงจ่ายอุบลหน่อยเสียเต็กเงียบเอียงจีตามเกาะหูอือยิกเชียง ซี่ขี้ขี่สื่อกุยหญิงกือซิลโกสิบกุบโตไซเทียงปบหวยเจ็กเลี้ยงสับหลักยิกอีซี่ฮวบตัวต่อหมิงเทียง เต่าเตี้ยจางเงียมหงกุกเสีย จิงพงไข่หมอขี่เต่าเชียงจอยเสกเต็กชื่อไข่หลวงถวยเทคโตปอลกเฉียหุกเฉียสินเสียง เหลงหู้ไข่ซัวจับปีเองแป่หุ้งบุ๋งเตี้ยงเกี่ยเหมียวเฮียง เต่าจีเอ็งอ้วงไหลต่างกัง จิบปวงตำเกาะเปี่ยวจางเงียม ต่างกังซัวปัวหุยหลิวบักสีเอี่ยเจ้งตัวเจียอัง สีเอี่ยเจ๋งตัวเจียอังเซียงแต่หุงสื่อจุงเต่าจีหูจุงจิบกวงต่างกังจีตำเกาะซิวโกหัวผวย จิงเฮียวคือจีซีกวงตัวอีกขาดตัวยียีชวงอุบลจีตำซี่ขี้ซิวโกหัวผวยอีซี่เต่าเตี้ย จิงพงจ่อยเสกเทคโตเหลงฮูแต่หุ้งเต่าจีจิบกวงต่างกังสีเอี่ย
โอเคก็ เสร็จการทรงเจ้าไม่ผ่านเมื่อกี้ของจีตำเกาะ ทางมาเลท่านก็กำลัง อันนี้ของจีนำเกาะ
ตีเฮง สิงอ่ะ สิงกว้างเด้อสิง บงบง三点水啊，บง西光西光来，บง水，枪，两六。
ส่วนตรงนี้ ของเกาะอะไร เกาะก็คือประมาณว่าวัดคือจริงๆเกาะนี่แปลว่าพาวิลเลียนแปล เก๋อแปลว่าสถาสลานะฮะ
เจ้าที่
เดี๋ยวเรามาดูกัน
สถาน ร่วม มา ถึง จีตามเกาะ ที่ จัด งาน มุ่ง สร้าง กุศล
เยอะฮะมาจากหลายที่ฮะ จีโงเกาะฮะท่านเสร็จแล้วฮะ ตอนนี้ท่านกำลัง ทรงยันนะ ก็เป็นการสวดมนต์ ปลุกเสกยันฮะ ตอนนี้ก็เป็นการประทับยัน ประทับยัน จีงีเกาะ
ถึง เวลา พา สู่ ทาง
พอส่งเจ้าเสร็จเดี๋ยวก็จะประทับยัน เอายันมาประทับ
ไหล
พระเสร็จซื่อจง เกีย เสียเกาะพิษณุโลกตอนนี้ก็กำลัง เป็นการ อะไรล่ะประทับยันทรงยันการ ทำให้ยันศักดิ์สิทธิ์นะเนาะ ตรงนี้ จากพิษณุโลก ก็ ประทับทรงเสร็จแล้วก็คงรอ ประทับยัน นี้ก็เสร็จแล้ว
หวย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 ช่วย ก็
ก็ซื้อหูเจ็กเต๋าหวยหวยจุ้ยจีห้อ
ก็ ประมาณว่า จะเชิญเจ้ามาประทับทรงกับไม้กีแล้ว เจ้าก็จะมีบัญชามี ขอความฝากถึงเสร็จแล้ว แต่ละเกาะก็คือแต่ละมูลนิธิที่มาหลายๆจังหวัด อย่างตรงนี้มาจากมาเลเซียเนี่ย ท่านก็จะ ให้เจ้าที่มาประทับทรงไม้กีน่ะประทับที่ยันให้ก็ประมาณสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้ยัน ที่เราเรียกกันว่าฮูและนี่ก็คือ วันก่อนเริ่มงานเปิดป่าช้าของ มูลนิธิ อุบลราชธานีนะฮะจีตำเกาะมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี และนี่ก็ เป็นวันก่อนวันเปิดป่าช้าพรุ่งนี้ฮะท่านจะมีงาน มหากุศลล้างป่าช้า เก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่4ของมูลนิธิ อุบลราชการกุศลอุบลราชธานีที่จีตำเกาะฮะก็มากันได้ฮะมากันได้ฮะ ก็จะมีการ ออกไปป่าช้าทุกเช้ากลับมาก็มีการสวดมนต์ทรงเจ้านะฮะ มาร่วมกันได้ครับเป็นเดือนนะเป็นเดือนเลย นะ ก็เรียกว่า30วันหรือ28วันผมจำไม่ได้ฮะ ก็ระยะงานนานพอสมควร ไปนะคุณที่รักเจอกันเมื่อเจอ